สวัสดีท่านผู้ชมคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา จก ตามล่าซอนเฮืองมินนะฮะ นี่นะครับในแพ็ค Player Week อะไรเนี่ยฮะ โอเคครับ อยากได้มากๆเลยซอนเฮืองมิน เรามีอยู่ 900 ทองนะประมาณนั้น มาดูกันว่าจะสามารถซอนเฮืองมินจะออกหรือไม่ ดูครับครั้งแรกดู ออกไหมในภายในครั้งแรกมันจะออกหรือเปล่า ตัวที่ได้คือ กี่ดาววะ5 ดาว บาเยิร์นนะเฮอร์นันเดสนะอย่างเงี้ย เบอร์21นั่นไง ครั้งแรกยังไม่ออกนะครับ ไปดูครั้งที่2กันนะ ทำไมมันออกยากออกเย็นจังวะ ผมเคยจกหลายรอบมากเลยมันไม่ออกหมายถึงแพ็คอื่นๆนะฮะตัวที่เราอยากได้อะ มาครับครั้งที่2มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ซอนมาไหมยังไม่ใช่ซอนนะฮะ4 ดาวด้วย โอ้ยผ่านไปแล้ว200ทอง มาครับ300ทองมาออกไหม300ทองจะออกหรือไม่ออก ตัวที่ได้คือ กี่ดาวกี่ดาวต้องดูก่อนโอ้4 ดาวอีกแก อะไรวะ4 ดาวติดต่อกัน2ตัวละ ใครวะเนี่ย มาดู ครั้งที่4เหลืออยู่500ทองแล้วนะตอนนี้400ทองผ่านไปจะออกหรือไม่ออกเนี่ย ออกออกออกเถอะออกเถอะขอร้อง ขอร้อง ปึ๊บลาลิก้าโอ้โหใครวะ มาดริดอ๋อคาวาคาว โหยอยากได้ซนฮึงมิน ไป400ทองก็ยังไม่ออกนะครับมาดูก่อนว่าเนี่ยซนตัวเนี้ยเนี่ยอยากได้ ร่างเนี่ย สาธุออกซะรอบเนี้ย ออก ออกไม่ออกกูจะออกจากเกมแล้วนะ ออกไม่ออกครับมาดูกันครับ โอ้โหยังไม่ใช่ซอนนะฮะโอ้โห3 ดาวด้วยรอบนี้ หนักกว่าเดิมอีก เหลืออยู่400ทองนะครับ มาดูอีกรอบนึง มันต้องออกสิวะ ภายใน900ทองมันจะไม่ออกเลยเหรอ ตัวที่ได้คือ ก็ยังไม่ใช่ซอนนะครับ โอ้ย ซอนทำไมไม่ออกให้หน่อยเด้อซอนเฮืองมิน เหลืออยู่300แล้ว มาดูอีกรอบนึง ออกไม่ออก ออกไม่ออก ออกเถอะ ออกเถอะ โอ้โห อย่าบอกนะ part นี้ผมจะเกลือ EP นี้ผมจะเกลือเหรอ ไม่อยากจะเกลือ ซอนเอ้ย ซอน มายากมาเย็นแต่นอ200แล้วนะ เหลือ200ทองแล้วซอนเอ้ย มาให้หน่อยเถอะ ซอนเอ้ย ซอน ออกไม่ออก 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 เอ้ย ยังไม่ใช่ซอนนะครับ มาครับ100ทองสุดท้ายครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้ซอนนี่ผมถือว่าผมเกลือนะ ถึงจะได้ตัวอื่นๆมาก็เถอะ เพราะอะไรมันเป็นตัวที่เราอยากได้แต่เราไม่ได้ ออกไหม โอ้โห ไม่ออก เรียบร้อยครับ ภายใน 900 ทอง ซอนไม่มาครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ